ตอนที่พี่น้องก็ใส่พักสังเเนาะแลนไปกระโดดกระโนนลองไปเอาโม้ยงัวแลนเอาไปงัวแลนเกือบตายปะเ้าเทำตึงตายของค้าระบาดนี่เอ้ยเกือบกู้ตายค่ะผมเลยมัวจะหาตายเนี่ย ขั้นตอนที่สองใส่น้ำตาลเนาะโดดขึ้นวานซ่าลงไปเอ้าเข่ามอไม่รู้ว่าเข่าเอ้าเอ้าเอ้าไปย่งลงไปโอ้เข่าเสยพไปนะแจ็คเตอว่าเอาขั้นตอนเอาปลาหมึกลงกแดนมาอีกแล้วโดดขึ้นอีกแล้วโดดขึ้นอีแล้วโดดขึ้นอีกโอ้ยมอไฟฟงดองเอ้าลงกมอจิบโอุ้ยเกือบปลุกมันน้ำแตกซ่าเลยพี่น้องเลยตอนหนึ่งเฮียตัวปลาหมึกกันเลยนะ ฝงดองๆเลยกำระมฮอดขั้นตอนเฮ็ดแจวเนาะบักพริกเนาะวานลงไปโดดขึ้นก้อนโดดขึ้นก้อนหนาอยี้หนายุงเลยบันเดียบมึงเอาเอาเอาเขาวะนี่โคกนี่ปี๊ดลงไปโอ้ยเขาไปเคืองหนึ่งพี่น้องเองย่อโอ๊ยหามาอ ok> ีกแล้วน้ำตาลมาอีกแล้วแลนแลบเรีนมากขึ้นเลิ่ึงนะพะ่น โดดขึ้นเอ้าโอ้ยว่าเป็นน้ำตาลซั่งผักเทียมโอ้ยผักพ,พิชเป็นของเงยว่าเป็นใส่น้ำตาลที่ได้ได้ใส่ผักเทียมเอาเก็บใส่บานนี่มันบวลงโคกเนาะเห็นใจไดยเอาบานนี่น้ำตาลของแท้มากแล้วบานนี่โดดขึ้นโผล่ลงไปเอาโทุกลุ่งโคกเต็มเต็มเลย <c oughs> เอาชู้รถมาบานนี่ชู้รถมาบาะน,นี่ เอาลงบ่ลงบ่ลงบ่ลงอยู่เครื่นหนึ่งอีกแล้วเอา้าพี่น้องส,สิเป็นตะกินบ่สฤศิษฐเป็นโบเบลตะกินเนาะบาดนี้เอาถ้าเบิ่งกันต่อไปเด้อบาดนี้เอาขั้นตอนการตำเพิ่นกับเบิ่งการโซ่สีมือการไล่ล่ำคขกสากเพิ่นเนาะนี่ยุนนน่นึ้นแวบแวบเอาตำกับใบป้งโป้งเอาเฮ็ดมึงเฮ็ดบาดนี้แวบแวบ ดีละดีละดีละดีขนาดนี้มัวเี๋มึงเอาเอามึงเอาเอาลงไปเอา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 จุดหอนมองมันน่ะจอนบ๊อบเลยวบบนี้โอ้ยดีละประทับปรมดาตัวตัวเอามึงเอาเอาเฮ็ดมึงเฮ็ดเอามึงจะสีหน่าจักถือขวัตีนนั่นะพี่น้องเอามึงเอาเอาเข่าไตเนี่ยกระโปรงเอาเอา อืมอืมอืมอเฮ็ดตงไปเอ้าอืมเอ้าผมแวบๆอืมโอ้โหฮึฮีการปุ่งเลยเป็นตาแสบนะพี่น้องเนาะพี่น้องวาวที่ข่อยบอกเอ้าเอามึงเอ้าโคกแตกละวันนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใส่หนังปลาวันนี้ใส่หนังปลาเข้าไปใส่เข้าไปอ่าใส่เข้าไปย้อนเข้าไปอ่าโอ้ยเขาโคกจวบจวบเลยวะห้อยยังใม่อีกนะไม่ยังใม่อีกนะยังไงประเดี๋ยนอ้อยพักหอมโอ้ยเสาโคกครึ่งหนึ่งเรียบร้อยไ่น้องเลยหงานนี้หอดขั้นตอนการห้อยเนาะปานนี้เอ้า

บ่ตกไซสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุกูทุกคนเนาะพวกขาเจ้าเส้นเก่าเส้นเคยกับรายการผลิตผ้าซิแตกนี่ยำปลาหมึกพี่น้องครันะแบตัวนี้บักซีหอมผักซีเหลาเนาะแตงบักแตง Mực mấy năm nay tập xẹp mama ô lai à lại rồi hàng không? đó toa mì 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 บม่เอามานี่ยบะมยอๆลูกสาวของ้องพอลูกสาวอเมมแม่กินล่แมกินบ่อมงเ่างไหมข้างวะกว่อสุดพ่งตัวางลูก

เพราะพวกมันถือสัตว์อีกดีเลยค่ะกินทำกลางสายฝนหน่อะหยิบหยิบ

หยุ้มครับในยามเป็นรองยุ้มเต็มคั่มอ่งอาวอืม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 น้ำน้อยแสๆพป่นรองน้ำย้อยอืมน้ำน้อยอืม

ว้าอ,อืม,อ,ม,มอ,อ,อ่ะขอบใจพ่อแม่พี่น้องเน้ที่ทำสูส้พอปังเนอ้อย่าเล่มกดไลค์กดแชร์กดซับจาครเลเน้ กดจิตตามไมเนี่กดจิตตามก็ได้นหน่อยอย่งกดจิตตามไม่ได้พี่น้องด้วยอ่ะเนพ่อสมเด็จนี่ยพี่น้องเลยก่อนไป